ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องวุฒิลั่นทุ่งครับ พอดีเฮามาเฮ็ดงานอยู่ อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ครับ เฮ็ดงาน ปรับไร่นาครับ ให้มันเป็นระดับเดียวกันครับ หน้าประมาณ4ไร่ครับ หน้าประมาณ4ไร่แต่ว่ายาวครับ มื้อนี้เฮาสิมารีวิวการปั้น คูนาหรือว่าปั้นคันแทนานะครับ ปั้นคันแทนา กะ สิบอกสำหรับมือใหม่นะครับ ปั้นคันแทนานี่เฮาก็ต้องไถยกร่องให้มันเป็นแนวเขตไปก่อนครับ เพราะว่าเฮาสิปั้นเทื่อเดียว ปั้นรอบเดียวให้มันแล้วเลยครับ ให้มันตรงแล้วก็ให้มันงามครับ ให้มันดูดีครับ แต่ว่าดินแบบนี้ก็เฮ็ดง่ายครับ เทิงดินมันเฮ็ดง่ายนำ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งว่า ปั้นรอบเดียวมันสิเป็นจั่งใดมันสิงามบ่หรือว่า สิได้เก็บรอบสองบ่ บางคนเขาก็ เฮ็ดรอบเดียวก็จบเลยครับ ปั้นคันแทบางคนก็ปั้น สองรอบครับ บางขั้นแล้วแต่ เทคนิคผู้ใดแล้วแต่ อาจารย์เพิ่นสิสอนมาจั่งใด อันนี้อาจารย์ผมเพิ่นก็สอนมาให้ แบบนี้ครับ ปั้นไปรอบเดียวรอบเดียวเลยครับ ส่วนมากก็สิมีแต่รอบเดียวแหละครับ ปั้นรอบเดียวแล้วเลย ถ้าลางคนเพิ่นก็ปั้นสองรอบ มันก็งาม มันก็งามครับการปั้นสองรอบ แต่ว่ามันก็เสียเวลาเฮา เนาะครับ เดี๋ยวสิพา นี่แหละครับ ผมก็ ยกร่องไว้ก็เริ่ม เพิ่งเริ่มได้ 3-4หน้าครับ ปั้นคันแทแล้วเฮาก็สิไล่ดิน หมู่นี้แหละครับ ลงไปเก็บงานก็คือแล้วครับ แล้วก็ไถ มาได้3มื้อแล้วครับ3มื้อแล้วครับ นี่มื้อที่3ครับ มื้อที่3มื้อนี้น่าจะแล้วครับว่าสิให้มันแล้วครับ ค่ำก็สิคุ้มมันแล้ว เพราะว่า มันหลายมื้อหลายก็ มันก็บ่คุ้มครับ เบิดน้ำมันมื้อละ 1,500ครับ1,500ขึ้นครับ เพราะว่าเฮาไล่ดินไกลครับไล่ดินไกล มันไล่ดินไกลมันก็เลยเปลืองน้ำมันแหน่ มันก็อยากเปลืองน้ำมันอยู่ครับ แต่ว่า คันไล่ดินบ่ไกลก็บ่เปลืองครับ อยู่ประมาณมื้อละพัน 1,200มื้อละพันครับ อยู่ประมาณนี้ล่ะ รถรุ่นนี้ AT 610มันเป็นเครื่อง90แรงครับ แต่ว่าความแรงนี่ แรงครับ แรงคล่องครับ คล่องพร้อม คันผู้ใดคิดว่าสิซื้อกะ ซื้อรุ่นนี้แหละครับ AT นี่ครับ ถ้าเป็น 40 ก็ใช้ดีกันครับ 40 ก็แฮงครับ แต่ว่าเว้าเรื่องความคล่องก็สิบ่ส่ำหมู่นี้ปานใดเพราะว่าเพิ่นอยากหนักหนาแน่เพิ่นมีถังน้ำมันอยู่ข้างหน้า เอาครับเดี๋ยวผม สิปั้นคันแทให้เบิ่ง ผู้ใดมีวิธีที่มันเฮ็ดได้เร็วกว่านี้ก็ แสดงความคิดเห็นมาในคอมเมนต์นะครับ